มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายใน กว้างสี่เมตรยาวห้าเมตรสูงสามเมตร มีน้ำอยู่ภายในถัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถัง จะต้องเติมน้ำใส่ถังอีกกี่ลิตรน้ำจึงจะเต็มถังพอดี ทีนี้เรามาดูวิธีหาคำตอบกันนะครับ เรามาดูก่อนว่าปริมาตรของถังเป็นยังไงนะครับ ปริมาตรของถังก็คืออันนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ กว้างอันนี้สี่เมตรยาวห้าเมตรสูงสามเมตรเอามาคูณกันครับ ได้แล้วนะครับอันนี้คือปริมาตรของถังใบนี้ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่ามีน้ำอยู่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถัง ดังนั้นเราจะต้องเติมน้ำอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเต็มถังเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูสักหน่อยเต็มถังเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าจะต้องเติมน้ำอีกเอาหนึ่งร้อยลบด้วยเจ็ดสิบห้าก็จะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเติมอีก ดังนั้นเราก็หาว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถังคือเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ย ถังมีปริมาตรเท่านี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถังคือ ยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณถังนั่นเอง เราไปคูณครับ คูณ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแบบนี้นะครับ จากนั้นอ่ะ อันนี้มันตัดกันได้ครับ เนี่ย ชึบสี่หนึ่งได้สี่ชึบสี่ยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยนะครับอ่ะตัดอีกทีนึงครับนี่ครับยี่สิบห้าหนึ่งได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหนึ่งได้ยี่สิบห้า ทีนี้ ก็จะกลายเป็น ห้าคูณสามนั่นเองห้าคูณสามก็จะได้สิบห้าดังนั้นจะต้องเติมน้ำอีกสิบห้าลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้ แต่ว่านะครับแต่ โจทย์ถามว่า จะต้องเติมน้ำใส่ถังอีกกี่ลิตรจึงจะเต็มถังพอดี โจทย์เขาถามเป็นลิตรครับเขาไม่ได้ถามเป็นลูกบาศก์เราก็มาดูว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับกี่ลิตรนะครับผมอ่ะ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรครับ อันนี้มีสิบห้าลูกบาศก์เมตรเราไปคูณ หนึ่งพัน นะครับสิบห้าคูณ หนึ่งพัน ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนั่นเองนะครับผม กากอไก่ได้เลยนะครับนี่ครับชึบชึบเรียบร้อยครับข้อนี้ครับ โอเคนะครับ